สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel แดงมิสทีนนะวันนี้อยู่ช่วง Racing เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็ จะมา รีวิวนะฮะ เกี่ยวกับการ แต่งรถของเจ้า Honda Giorno นะครับ น้องส้มจีวรคันใหม่ล่าสุดของเรานะฮะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างครับ พร้อมกันหรือยังทุกคน ฮึบ นี่ โห จอดรถตั้งนานมันก็ไม่มีแดด พอกูจะมาถ่ายรีวิวแดดมาซะงั้น อ่ะโอเค จะได้เห็นรูปเห็นอะไรชัดๆหน่อยเนาะ นี่ขออยู่กับโพยหน่อยนะครับเพราะจำจำไม่ได้ เยอะจัดนะครับ โอเคฮะ คือ Giorno คันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเริ่มจากการที่มันเป็นคัน เป็นคันสี <coughs> เขียวนะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้กันว่า ผมซื้อเป็นสีเขียวมาเนาะแล้วก็เป็น ระบบ ซี บี เอส นะครับ หรือ Combined Brake System นะครับ ที่ไม่มี เอ บี เอส ข้างหน้านั่นเอง หรือพูดง่ายๆคือตัวธรรมดาไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ นะ โอเค จากนั้นครับก็มาเปลี่ยน ชุดสีนะฮะมาเปลี่ยนชุดสี ชุดสีนะครับ มาเปลี่ยนเป็นชุดสีส้มนะครับ จากตอนแรกสีเขียวเนี่ยซื้อมาแล้วรู้สึกว่าเรา เราน่าจะแต่งไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ ชอบสีแป๊ดๆมากกว่าสำหรับรถเล็ก ๆ แบบนี้นะฮะ ก็เลยทำการเปลี่ยนเป็นสีส้มทั้งคันนะครับ เบิกศูนย์เลย อันนี้ชุดสีเบิกศูนย์นะครับ ไม่ได้ทำสีนะ อันนี้คือเบิกศูนย์ทั้งหมดเลยนะฮะ ถัดมาครับ มาไล่กันตั้งแต่ ชุดเบรกฮะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบของเราฮะ แต่ง Giorno มาสองรอบอย่างที่บอกว่ายังไม่เคยเปลี่ยนปั๊มเบรกเลยนะครับ รอบนี้มาเราก็เปิดด้วยปั๊มเบรกกันเลยครับ นี่ฮะ ปั๊มบนนะครับเป็นของ เอ็ม เอฟ แซด นะครับ งานสวยงามปรับระดับได้นะฮะ เป็นงานจากไต้หวันนะครับ มาทั้งชุดนะครับ ปั๊มเบรกบนนะฮะ ปั๊มลอยแบบนี้นะครับ มาพร้อมฝาแต่งของ เอ็ม เอ็ม Factory ด้วยเลยนะครับ สายนะครับ สายถักสายถักไล่มาไล่มาไล่มาฮะ จนมาถึงปั๊มล่างตัวนี้นะครับ ที่สำคัญคือมีตัวหัวปลดไวด้วย นะครับ เวลาที่เราต้องการถอดปั๊มถอดอะไรจะได้ไม่ต้องมานั่งไล่น้ำมันใหม่นะครับ สายถักคาร์บอนครับ อันนี้เป็นคาร์บอนนะ ไม่ใช่สีดำนะ เป็นสายถักคาร์บอนนะครับ แล้วก็ปั๊มล่างครับ เอ็ม เอฟ แซด ครับ พร้อมขาจับ ซี เอ็น ซี ครับ นะฮะ แบบนี้เลย ทั้งชุดนี้นะครับ รวมถึง ก้านเบรกนะครับ ก้านเบรกหลัง ปรับระดับได้เช่นกันนะครับ ของ เอ็ม เอฟ แซด Racing เช่นกันนะฮะ ชุดนี้ทั้งหมด สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ราคาเอาแบบคร่าวๆก็พอนะทุกคน ใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ ทักไปถามทางร้านแล้วกันเนาะ เพราะคันนี้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ Fiat Hyper Carbon ทั้งคันเลยนะครับผม แล้วก็มากับจานเบรกฮะ จานเบรกแต่งนะครับของนาคมครับ ไส้สีแดงฮะ นี่ครับ จานแต่งลาย racing อ่ะถัดมาฮะ ผมไล่ตามรายการแล้วกันนะ แคร้งครับ นี่ฮะ แคร้งนี่ทำสีดำนะครับ ตอนแรกมันเป็นสีเงินนะ แคร้งทำสีดำแล้วก็หยอดนะครับ หยอดสีตรงโลโก้ Honda ให้เป็นสีส้มนะครับ ดูดีนะ เป็นสีส้มไม่ใช่สีแดงนะ สวิงอาร์มครับ สวิงอาร์มก็เป็นสีดำครับ จากตอนแรกเป็นสีเงินสีเทาครับ แคร้งทำสีนะครับ กับอาร์ม สวิงอาร์มทำสีเนี่ย ข้างละพันสองร้อยบาทนะครับ ข้างละนะ ทำสีดำเนี่ยข้างละพัน พันสองร้อยบาท เพื่อให้รถมันดูเข้มดูดุขึ้นนะครับ ถัดมาครับเป็นเบาะ เบาะปาด เบาะปาดนะครับ เบาะปาดทรงซิ่งนะครับ จากสำนัก เอช พี Sport นะครับ ก็ของ Fiat Hyper Carbon เช่นกัน แต่ว่าจะเป็นการเดินด้ายสีส้มนะครับ ปักด้ายสีส้ม เดินด้ายสีส้ม ตะเข็บส้ม เพื่อให้เข้ากับสีรถนะครับ นะฮะ ใบนี้สับพันเก้านะครับ สับเบาะเดิมมาพันเก้า ชุดมือลิงครับ ชุดมือลิงปรับเบรกหลัง ตัวนี้เป็น ซี เอ็น ซี นะครับ นี่ อันนี้เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะฮะ ทำให้เราปรับเบรกง่ายขึ้นด้วยตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็น็อตเลด น็อตเลดผมไล่น็อตเลดทั้งคันนะเนี่ย ตัวอย่างน็อตเลดครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหม สีเงินเงินเนี่ยนะครับ ไล่น็อตเลดนะครับ สีเงินเนี่ยทั้งคันนะครับ ชุดปงชุดปั๊มเนี่ยน็อตจานอะไรนะครับ เนี่ยน็อตทุกอย่าง เนี่ยน็อตทุกอย่างเลยเป็นเลดหมดเลยนะครับ ทั้งคันนะนี่ เห็นไหม เป็นเลดหมดเลยฮะทั้งคัน อันนี้ของ Giorno สี่พัน บาทครับน็อตเลดทั้งคัน ฝาปั๊ม เอ็ม เอ็ม Factory นะครับ งาน ซี เอ็น ซี เฉพาะตัวนี้นะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับ ไม่รวมกับชุดปั๊มเบรก สองหมื่นหกพัน เมื่อกี้นะ แล้วก็คาร์บอน คาร์บอนเนี่ยเป็นราคาเหมาสี่ชิ้นเล็กนะครับ สี่ชิ้นเล็กก็มีชิ้นนี้นะครับ ครอบโลโก้ ครอบไฟหน้าครับ ครอบเรือนไมล์นะฮะ แล้วก็ครอบไฟท้ายครับ ตัวนี้ สี่ชิ้นนี้เนี่ยราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ กันตกครับ เหล็กกันตกคาร์บอนครับ ตัวนี้สับของเดิม สามพัน นะครับ นี่ฮะ คาร์บอนลายสองนะครับ ลายยอดฮิตลายประจำของร้านเฟียสไฮเปอร์คาร์บอนเขา ไม่ทำลายอื่นนะฮะ นี่ครับ สามพัน บาทนะ สับของเดิมนะ แล้วก็ยางครับ ยาง Pirelli Diablo Rosso Scooter นะครับ ตัวท็อป ป้ายเหลือง ลายสายฟ้านะครับ นะ ตัวนี้ สี่พันเก้าร้อย บาทครับ หน้าหลังเลย นี่ฮะป้ายเหลืองแบบนี้เลย ไม่ค่อยอยากขี่เท่าไหร่รถเนี่ย เดี๋ยวป้ายสีเหลืองมันหายเดี๋ยวมันซีด <laughs> นะครับอันนี้ สี่พันเก้าร้อย บาท พักเท้าเดิมทำสีครับผมสับมาห้าร้อยบาทครับ ไม่เป็นทำสี ตอนแรกเป็นสีเทาสีเงินนะครับก็สับมาเป็นสีดำ เพื่อให้มันเข้ากับ ตัวรถ มันจะดูเนียนๆใช่ไหม ดูเนียนๆไปกับตัวรถเลยแต่กับตัวพักเท้าเลย นะครับห้าร้อยบาทสองข้างนะครับเป็นของเดิมแท้ทำสีนะฮะ โช้คหลังครับ โช้คหลัง Öhlins นะครับ ซื้อมาตอน Shopee ลดราคานะครับแต่จริงๆมันจะไม่มีตัวนี้นะนี้แยกต่างหากเป็นตัวปรับนะครับเฉพาะนี้นะ Öhlins ตัวนี้นะ ตรงรุ่น ของ Giorno เลยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วก็ชุด เอ่อตัวปรับนะครับอัปเกรดตัวสปริงโช้คตัวนี้ที่เพิ่งใส่มานะครับ รวมถึงตัวนี้นะเอาไว้ปรับความแข็งอ่อนของสปริงได้นะครับ เป็นชุดอัปเกรดของโช้ค Öhlins นะครับตรงรุ่น Giorno ราคา หกพันเก้าร้อย บาทครับ หกพันเก้าร้อย บาทครับส่วนเม็ดปรับสีแดงตัวเนี้ยของโช้ค Öhlins นะฮะเนี่ยเม็ดปรับสีแดงเนี่ย ตัวปรับ compression เนี่ย ซื้อต่างหากราคาห้าร้อยบาทนะครับ ตัวอุดกรองครับตัวอุดกรองอุดกรองสองตัวนี้ นะครับ ไล่เป็นสีส้มเหมือนกัน ราคาสี่ร้อยบาทครับสองตัวนี้สี่ร้อยบาท ล้อครับล้อล้อ ซี เอ็น ซี นะครับ สับกับล้อเดิม นะครับตัวนี้พร้อมทำสีผมจบมา ห้าพันห้าร้อย บาทครับ นี่ฮะ ล้อลายใบพัด ทำสี ที อี สามเจ็ด สีเข้มนะครับ เป็นสีที่กำลังยอดนิยมอยู่ช่วงนี้นะฮะ นี่เลย เพื่อให้สีมันเข้ากับตัวรถหน่อยให้มันดูสว่างขึ้นนะครับ นี่เลย ล้อเป็นลายใบพัดนะครับ สับล้อเดิม ห้าพันห้าร้อย ครับพร้อมทำสี แต่ถ้าทำสีปกติทั่วไปไม่ต้องเพิ่มเงินนะครับก็จบที่มัน สี่พัน จบที่มัน สี่พัน สี่พันห้าร้อย นี่แหละนะครับลองถามร้านอีกทีหนึ่งนะ ชุดคาร์บอนครับนี่ชิ้นกลางมาแล้วชิ้นกลางสี่ชิ้นกลาง ก็จะเป็น ครอบหม้อน้ำครับ คาร์บอนครอบหม้อน้ำ เป็นชุดสี่ชิ้นนะครอบท่อครับ แล้วก็มา ครอบกรองอากาศครับ อ่าแล้วก็ครอบสายพานครับครอบแคร้ง ทั้งหมดสี่ชิ้นนี้ ห้าพันห้าร้อย บาทครับ นะครับ แล้วก็ ฝาปิดตัวนี้ ทางร้านเขาแถมมาให้นะครับเป็นของเอ่อ เอช เค Racing นะครับพอดีใส่ของแต่งกับเขาเยอะนะครับเขาก็เลยแถมตัวนี้มาให้ นะครับแล้วก็ตัวนี้ด้วย ตัวนี้นี่เป็นขอแขวนของนะครับงาน ซี เอ็น ซี สีดำสวยงามใช้งานง่ายมากใช้ดีกว่าของเดิมเยอะนะครับ ราคาน่าจะจะไม่ผิดก็ห้าร้อยห้าสิบไหมตัวนี้ นะครับ อันนี้ก็แถมมาครับ เป็นพวงกุญแจน่ารักน่ารัก จาก เอ็ม เอ็ม Factory ครับ อันนี้เป็นฝาปิด กระปุกน้ำมันเบรกครับ อันนี้ก็แถมมา ไอ้ฝาปิดอุดกระจกเออ ฝาปิดอุดกระจกสีส้มครับ งาน ซี เอ็น ซี จากร้านเฮงสกรูครับตัวนี้ นะครับ อันนี้ทางร้านแถมมาให้เช่นกัน นะฮะ อ่ะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ ของแต่งทั้งหมดของเจ้า Giorno นะครับของผม เออ แล้วก็มีอันนี้ ของศูนย์นะครับ เป็น เอช ทู ซี นะครับ ตุ้มปลายแฮนด์ เอช ทู ซี ครับ แล้วก็ที่วางเท้า เอช ทู ซี เช่นกันนะครับ เบิกศูนย์มานะครับ ราคาจำไม่ได้แล้วประมาณ พันกว่าบาท สองพัน นี่แหละทั้งหมดนะครับ รวมแล้วทั้งหมดคร่าวๆนะครับ ก็ แต่งไปแล้วประมาณ เก้าหมื่น ตีไปง่ายๆ เก้าหมื่น เก้าหมื่น เศษๆนะครับ ไม่รวมราคาตัวรถนะ นะ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ่ายไว้ก่อน เผื่อขายไปซะก่อนแล้วเดี๋ยว ยังไม่ได้ถ่ายสรุป เดี๋ยว เอฟ ซี ถามหาอีก นะครับ ส่วนใครที่บอกว่าพี่ ผมอยากได้สเต็ปนี้เลย นะครับ ขี้เกียจไปนั่งรอที่ร้าน ขี้เกียจไปนั่งทำเอง ขี้เกียจไปนั่งหาของ อยากจะยกคันนี้ไปนะครับ ผมบอกเลยว่า คันนี้ไม่ขายนะ คันนี้ไม่ขายนะครับ นอกจากว่าคุณจะมาซื้อพร้อมของแต่งของผม <laughs> ราคาเต็มนะครับถึงจะขาย อันนี้เนี่ยของแต่ง เก้าหมื่น นะครับ ซื้อรถมาอีก ซื้อรถมาอีกประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับ ก็รวมแล้วประมาณ แสนหก นะครับ ถ้าใครมาแสนห้าขายว่างี้ดีกว่า ใครมาแสนห้าหมื่นขายเลย ยกไปเลยนะครับ แต่บอกกันว่าราคานี้ตั้งไว้สูงเพราะว่าไม่อยากขายนะครับ แต่ถ้าใครสู้ราคาอยากได้รถมาแล้วก็ขี้เกียจมานั่งแต่งเอง ขี้เกียจมานั่งหาของรอของเองนะครับ จัดให้ แบบสภาพสมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว สวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับ แทบจะเต็มทุกอย่างแล้ว ถ้าอยากเต็มกว่านี้ก็ไป เปลี่ยนบังโคลนนะครับ กับชุดนี้ชุดอกพวกนี้ให้เป็นคาร์บอนให้หมด ก็จบละ ไม่มีอะไรละนะครับ นอกจากคุณจะไปเก็บรายละเอียดอย่างอื่นอะไรเพิ่มเติมนะฮะ อ่ะ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ กับ Giorno คันใหม่ล่าสุดของผมนะครับ น้องส้มจีวรของเรา ไม่รู้ว่าจะถูกใจใครบ้างหรือไม่ถูกใจใครบ้างต้องขออภัยนะครับ นี่ก็มาสรุปแนวทางคร่าวๆนะครับ ให้กับทุกคนได้รับชมกันเพื่อ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เป็นแนวทางให้กับใครที่ ขี่ Giorno อยู่แล้วสนใจนะครับ อยากจะแต่งในลักษณะแบบนี้ก็ ลองตามกันได้ แล้วก็คันนี้ของผมนะครับ Fiat Hyper Carbon ทั้งคันนะฮะ เฮ้ยลืมลืมลืมมีนี่อีก โช้คหน้าโช้คหน้า โช้คหน้ามันมองไม่เห็น โช้คหน้าเป็นไส้ในเป็นของ วาย เอส เอส นะครับ ตัวอัปเกรดแล้วนะครับ ติดตั้งพร้อม setting มา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ จากร้าน Gravity Suspension ของพี่เอกนะครับ ของอาจารย์เอกนะครับ ฉะนั้นของแต่งก็ เก้าหมื่นห้าพัน แล้ว <laughs> ประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน แล้วตีไปเนาะ อ่ะ โอเคครับ เรื่องราวโดยประมาณวันนี้ก็ฝากไว้ให้แล้วกันนะครับ อยากดูอะไรเพิ่มเติม อยากให้ทำอะไรเพิ่มเติมอีกสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ ก็แนะนำกันมาได้เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมและเจ้า Giorno น้องส้มจีวรนะฮะ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ